คิดว่ามันมีแค่นี้มันมีห้องลับน้องพลอยน้องพลอยเราเจออยู่ตรงนี้น้องพลอยพลอยอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องลับตรงนี้ ห้องลับ
คอมด้วย
โอ้ยมันมีคอมด้วยน้องพลอย มีคอมด้วย
นี่ฟังหน่อยเขามาดู
มาดูแบบเหมือนมันเป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นห้องโถงทางเดินเปล่า น้องพลอยเราคิดว่าน่าจะเป็นห้องโถงทางเดินที่เราเดินผ่านมาใช่ไหมน้องพลอย
นี่ถ้ากดหน้ามันจะเป็นการเลื่อน
มันมีปุ่มตรงเมาส์ด้วยน้องพลอยอย่าไปกดเถอะบางทีอาจจะทำ ข้อเสียบางอย่างเฮ้ยมันมีแบบมีประตูไปทางนึงได้อ่ะ
พี่วันที่เจอห้อง
เฮ้ย มันดูแบบพิษ น้องพลอยมาตรงนี้ดิ มาที่ห้องลับก่อนตรงเนี้ย มีห้องลับในบ้าน เราขึ้นไปดู มันพาเราไปไหนอะ อุ้ย นี่มันคืออะไร เขาบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นแมทสิ่ง อะไรสักอย่าง ชาร์จแบตก่อน อันนี้เราคิดว่า เอาอิฐบล็อกมาทำเป็นอะไรดี เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราลองกลับไปเรากลับไปที่ห้อง
พี่วันที่ไปชั้น3นะ
น้องพลอยไปเลยแต่อย่าไปทำอะไรแบบนี้นะต้องต่อเราก่อน แล้วเราลองมา น้องพลอยเดี๋ยวสมมติเราวางพุงในน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะน้องพลอย
นะ
เราถ้าเราวางพุงใส่ตรงที่มันทำให้เราขึ้นไปบนโบกอย่างไวอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เกิดอะไรขึ้นไหม เพราะมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยน้องพลอยมันพุงหน้าไม่มา อ๋อพุงมันไปก่อนเราเลยน้องพลอย อีกไม่กี่วิมันหายไปละ ลงไปลึกๆแล้วก็ งงน้องพลอยอยู่ไหนน่ะบอกหน่อย อยู่ชั้นไหน โอเค
หนึ่งชั้นหนึ่งของ
น้องพลอยมาดูตู้ปลากันเร็ว
หยิบไอ้ตัวดำนั้นให้ยายนะ หยิบมาให้ยาย ตัวนู้นเด็ดสีดำๆนั่นน่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่ายายเราจะเรียกน้องเราอยู่ มีปลากี่ตัวเนี่ยขอนับหน่อยนะ1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวที่อยู่ในตู้ ดูเหมือนทุกตัวมันจะแบบอยู่ชิลเลยนะ สบายไหม เย็นไหม ไหนนะอุ่นไหม รู้ว่าไม่เย็นอ่ะ มีลิฟ ตอนนี้น้องเรากลับมาแล้วนะตอนนั้นน้องมีคนโทรหาเนาะ โอเค คือต้นไม้ขนาดใหญ่ ทีมนี้มีการเงียบมากเลย เงียบหน่อย มันดูเงียบเงียบมากเลยอะ วันเนี้ยดูแบบเงียบเงียบอะ แล้วก็ว่าตรงนี้มันคือบ่ออะไรอะ ตอนนั้นเราไม่สังเกตเลยนะ มันคืออะไรอะ มันแบบแปลกมากเลยอะ นี่คือบ่ออะไรดีเนาะเอาเป็นบ่ออะไรดี บ่อปลากันเผื่อเพิ่มต้องได้อยากได้ มีควันด้วยแต่มันไม่มี ระเหยไอน้ำออกมา โดนนะ
ขึ้นมาหลบหน่อย
วิ ลาฟิวเลย พลอยบาง มา วิว วุบ นี่ วิว ว้าว นี่ เราต้องให้มันกระโดดสูงกว่านี้หน่อยมันดูไม่ค่อยเห็น กระโดดแล้ว ลงไปดิ ลึกลึกอุ้ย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 โทษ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  เฮ้ยว่าแล้วเดี๋ยวเราแก้ไข นี่ บางทีคนละสีก็ได้นะ บางทีคนละสี ทำไมแบตเราชอบเป็นแบบนี้อะ เราออกมาจากห้องลับตรงนี้ เราปิดไว้ตรงนี้ แล้วไอ้บันไดมันลอยได้ไง มันลอยได้ไงนะทุกคน ไมครับแทนบันไดน่าจะเป็นแบบนี้เปล่าไม่รู้นะ อันนี้เราเล่นเกมมา เฮ้ยมันมีกล้องมันมองเรา น้องพลอยกล้องวงจรปิดมองเรา มันมองตามเรา แล้วดูไง ดูกล้อง เฮ้ยน้องพลอยเราสามารถมองกล้องได้ มองกล้องได้ น้องพลอยเราเห็นน้องพลอยนะ แล้วเราออกยังไงอะ ตอนนี้ไม่เห็น ไม่เห็น แล้วห้องที่เราอยู่ตรงไหน เฮ้ยนอกบ้านก็ยังมีกล้องวงจรปิด แล้วเราออกยังไง แล้วเราออกจากกล้องได้ยังไงอ่ะ ถ้าใครออกเป็นบ้างอ๋อเนี่ย เฮ้ยไปดูนอกบ้านก่อนไหมทุกคนเราไปดูนอกบ้านก่อนนะ มันมีอยู่แล้วเปล่า นอกบ้านมันมีปะทุกคน อันนี้เรากำลังขึ้น ไม่ใช่ อันนี้ชั้น2เราต้องไปชั้น1โอเคออกมาแล้ว โอ้โหไม่เคยสังเกตเลยว่าตรง นะไม่เห็นกล้องเลย แล้วทำไมมันมีกล้องได้ยังไงอ่ะแล้วบอกว่ากล้องมันอยู่ตรงต้นอื่น มันต้องมีกล้องซ่อนตรงต้นไหนก็ได้นะทุกคน โอเคคลิปนี้เราขอจบนะทุกคนต้องกดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องของพวกเราโอเคสำหรับคลิปนี้เราขอจบก่อนนะบ๊ายบาย